อ่ะมาครับมาคริสเตียโน โรนัลโดให้สัมภาษณ์นะครับกับรายการ Piers Morgan Uncensored นะครับเดี๋ยว วันนี้มาคุยกันนิดนึงนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีความหมายยังไงแล้วก็โรนัลโด พูดอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันครับกับ Football Story by Sunday นะครับไปติดตามกันได้เลย ก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้เห็นข่าวแล้วก็อาจจะอ่านเป็นเป็นเป็นบทสัมภาษณ์นะครับเป็นเป็นมันเป็นเพจหรือว่าเสพข่าวจากสื่อต่างๆมาแล้วพอสมควรนะครับกับสิ่งที่คริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับเพียร์ส มอร์แกนนะครับก็เป็นพิธีกรชื่อดังของอังกฤษนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าคู่นี้เขาเคยสัมภาษณ์กันมาแล้วเมื่อสามปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยโรนัลโดอยู่ที่ยูเวนตุสแล้วก็เพียร์ส มอร์แกนเนี่ยประทับใจในตัวของโรนัลโดมากๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ติดต่อกันมาโดยตลอดเหมือนเป็นเป็นเพื่อนกันไกลๆนะครับแล้วก็ตัวของเพียร์ส มอร์แกนเองเนี่ยเขาเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับเขาเคยอยากจะให้อาร์เซนอลเนี่ยเซ็นโรนัลโดมาอยู่ร่วมทีมแบบสุดๆเลยนะครับจนกระทั่งล่าสุดก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กันและบทสัมภาษณ์ครั้งนี้แหละครับมันส่งผลกระทบอย่างเรียกว่าใหญ่หลวงพอสมควรเอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงนะครับผมจะย้อนไปเหมือนแบบตามไทม์ไลน์ก่อนต้องบอกว่าไทม์ไลน์มีความสำคัญไม่น้อยนะครับถ้ายังจำกันได้เนี่ยตอนที่โรนัลโดย้ายเข้ามาในช่วงปีที่แล้วใช่ไหมครับเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำผลงานได้ดีนะครับในช่วงต้นเนี่ยเปิดมาเลยนะครับยิงสองประตูให้ทีมชนะนิวคาสเซิลไปนะครับตอนนั้นเนี่ยมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ <clears throat> ทวีตหรือว่าแบบอินสตาแกรมแล้วจำไม่ได้นะบอกว่าเหมือนกับโรนัลโดเนี่ยไม่ได้จากไปไหนเลยนะครับคือพูดง่ายมาปุ๊บนี่ก็ทำประตูยิงแบบโอ้โหโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่หลังจากนั้นครับสิ่งต่างๆมันค่อนข้างไปในทิศทางที่ลบนะครับผลงานทีมไม่ดีนะครับแพ้ลิเวอร์พูลแพ้อะไรแบบไม่มีสภาพอะครับ จนมีการเปลี่ยนจากโอเลกุนนาโซชาเป็นรังนิกนะครับจากรังนิกมาสู่ กระบวนการสรรหาโค้ชคนใหม่จนมาเป็นเอริกเทนฮากนะครับแล้วก็เรารู้ว่าเทนฮากเนี่ยจะมาคุมทีมเนี่ยในช่วงประมาณเดือน เมษายนประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือก่อนจบฤดูกาลนั่นแหละนะครับแต่ทีเนี้ยระหว่างฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพอแมนยูเต็ดผลงานไม่ดีมีปัญหาโน่นนี่นั่นเนี่ยเริ่มมีข่าวออกมา leak นะครับข่าวลือข่าวรั่วออกมาบ้างว่าโรนัลโดเนี่ยทำให้บรรยากาศในทีมแย่นะครับโรนัลโดบ่นนู่นบ่นนี่นักเตะหลายๆคนเนี่ยเหมือนแบบไม่ค่อยชอบโรนัลโดในขณะที่โรนัลโดเนี่ยก็รู้สึกว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยเด็กรุ่นนี้นะครับสอนอะไรก็ไม่ฟังเขาอยู่ตรงนี้เขาพร้อมที่ให้ความรู้ให้เอาประสบการณ์ของเขาเนี่ยส่งต่อไปนะครับแต่เด็กก็เหมือนจะไม่ค่อยรับฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เหมือนมีข่าวในแง่ลบออกมาเรื่อยๆสอดคล้องกับผลงานของทีมที่มันไม่ดีนะครับตอนที่สโมสรประกาศแต่งตั้ง เอริกเทนฮากหลังจากนั้นเนี่ยตอนจบฤดูกาลเนี่ยก็มีบทสัมภาษณ์ของนักเตะมากมายนะโรนัลโดเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่บอกว่าเออเทนฮากเนี่ยดูแล้วเป็นเป็นโค้ชที่เป็นโค้ชที่เก่งก็หวังว่าจะเป็น ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่ใช่นะครับในการมาพลิกฟื้นสโมสรอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าโรนัลโด้เนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆตามที่เขาว่าแต่โรนัลโด้เนี่ยค่อนข้างมีความมืออาชีพนะที่ผ่านมาซ้อมเต็มที่นะครับลงสนามเต็มที่นะครับอาจจะบ่นอาจจะอะไรแต่ว่าคือเรารู้ว่าเวลาเมื่อมาถึงเกมฟุตบอลเนี่ยโรนัลโด้เต็มที่ตลอดนะครับไม่เพียงแค่นั้นครับเอริกเทนฮากก็พูดทำนองว่าโรนัลโด้เป็นกำลังหลักในแผนงานของเขานะครับในฤดูกาลนี้นะครับเพียงแต่ว่าจุดเปลี่ยนเลยนะครับถ้าตามไทม์ไลน์เนี่ยเรายังไม่ลืมนะครับว่าในช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับตอนนั้นเนี่ยโรนัลโด้เนี่ยทางจอร์จิน่าแฟนของเขาเนี่ยนะครับเตรียมจะคลอดลูกนะครับเป็นลูกแฝดชายหนึ่งหญิงหนึ่งแต่ว่าพอตอนคลอดเนี่ยลูกที่เป็นผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็เหลือลูกผู้หญิงนะครับที่ที่ยังมีชีวิตนะครับก็ก็คลอดออกมาได้แล้วก็ค่อยๆดูแลกันไปตอนนั้นเนี่ยนะครับ โอ้โหทั้ง วงการฟุตบอลก็ให้กำลังใจโรนัลโด้กันสุดกู่เลยแล้วก็โรนัลโด้ก็อยู่ในภาวะที่ว่าเรียกว่าเศร้าอ่ะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อต่อเรื่องในสนามพอสมควรอย่าลืมนะครับว่าโรนัลโด้เนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับต่อมานะครับพอมาถึงช่วง pre-season ครับทุกคนก็เฝ้ารอนะครับที่เทนฮากโรนัลโดแล้วก็นักเตะคนต่างๆเนี่ยนะครับจะได้กลับมารวมตัวกันเพื่อเตรียมตัวสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่นะครับเป็นความหวังของแฟนผีเลยนะครับปรากฏว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ได้มารายงานตัวซ้อมนะครับมันสอดคล้องกับข่าวที่ออกมาประมาณว่าอยู่ดีๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าแคมป์ซ้อมไม่กี่วันเนี่ยมีบอกว่าทางจอร์จเมเนสซึ่งเป็นเอเจนต์เนี่ยพยายามหาต้นสังกัดมาให้โรนัลโดดูเหมือนว่าโรนัลโดเนี่ยจะไม่อยากมาร่วมทีมแมนเต็ดแล้วไม่อยากมาเข้าแคมป์ซ้อมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับส่วนหนึ่งมาจากการที่แมนเต็ดเนี่ยค่อนข้างช้าครับเอ่อตอนนั้นมันแทบจะไม่ได้ใครมาเสริมทีมเลยนะนะครับแล้วก็เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าโรนัลโดเนี่ยผิดหวังที่แมนเต็ดเนี่ยดูไม่มีความกระตือรือร้นเลยอะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยในวันนี้ต้องบอกว่าจริงไม่จริงเราไม่รู้นะครับแต่นี่คือสิ่งที่โรนัลโดให้สัมภาษณ์เอาไว้และถ้าเราดูตามไทม์ไลน์มันอาจจะมีเหตุผลไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะผมมาเริ่มกันเลยแล้วกันเอาไปทีละเรื่องนะครับประมาณวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมท่านจำกันได้นะครับตอนนั้นที่มันมีข่าวลือเยอะๆแล้วนะครับโรนัลโดเหมือนแบบจะไปไหนไม่ได้อะสุดท้ายก็ต้องอยู่อะไรเงี้ยนะครับมันก็มีเหมือนเป็น ไอ จี นะของของน่าเป็นแฟนบอลที่แบบเกี่ยวกับโรนัลโดเลยจัดๆเลยนะครับโพสเรื่องโน้เรื่องนี้นะครับแล้วก็โรนัลโดเข้าไปตอบในนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนะครับอีกสองสัปดาห์เนี่ยเขาจะให้สัมภาษณ์เขาจะเปิดเผยทุกอย่างและคุณต้องไม่ลืมว่าสื่อเนี่ยมันเชื่อไม่ได้นะครับมีความจริงเพียงเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ โรนัลโดเนี่ยจดไว้ทุกอย่างว่าอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วเขาจะออกมาเปิดเผยความจริงแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดโรนัลโดก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์นะครับจนกระทั่ง เมื่อล่าสุดอย่างที่บอกวันนี้แหละครับที่มีข่าวมาเขาไปให้สัมภาษณ์กับ Piers Morgan ในรายการ Piers Morgan Uncensored นะครับเอาไปเรื่องแรกก่อนต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นแค่ trailer นะครับมันเป็นเพียงแค่ trailer ตัวเต็มนะครับตัวเต็มจะมีเวลามีความยาวประมาณเก้าสิบนาทีจะแบ่งเป็นสอง part วัน วันวันพุธกับวันพฤหัสนี้นะครับที่อังกฤษนะแต่ไม่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยจะหาดูกันยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีแล้วกันแต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเอาที่ trailer ที่ทาง Piers Morgan เนี่ยเขาเปิดเผยแล้วก็เขียนในคอลัมน์ใน The Sun ไว้ก่อนแล้วกันนะเรื่องแรกเนี่ยโรนัลโดบอกว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในชีวิตที่สุดเลยนะทั้งเรื่องของชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องของ อาชีพก็คือการเป็นนักฟุตบอลครับอย่าลืมนะว่าเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีข่าวที่จอร์แดนเพเทอร์สันนะครับก็เป็นนักจิตวิทยาชื่อดังนะเป็นจิตแพทย์ชื่อดังของแคนาดาเนี่ยบอกว่าโรนัลโดมาเป็นมาเป็น client ของเขานะมาปรึกษาเขาเพราะว่าโรนัลโดเหมือนเครียดแล้วก็ซึ่งโรนัลโดไม่เคยเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่ามันหนักหนาจริงนะในช่วงเวลาแบบนี้นะครับโรนัลโดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเสียลูกไปจากการคลอดใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยให้การสนับสนุนเขา ค่อนข้างน้อยนะครับเขาบอกว่าเขาประทับใจอย่างของแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยร้องเพลง You Never Walk Alone ให้อะไรเงี้ยเขาไม่ได้คาดคิดนะแต่ว่าเออก็ได้รับก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เขารู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับได้รับการเห็นอกเห็นใจ จากสโมสรเนี่ยน้อยด้วยซ้ำเขาบอกว่า less empathy นะและตอนนั้นเนี่ยทาง Royal Family คือราชราชวงศ์ของอังกฤษเนี่ยส่งสารมาให้เขาเป็นการส่วนตัวนะเหมือนส่งข้อความมาแสดงความเสียใจเป็นการส่วนตัวด้วยแต่เขารู้สึกว่าเขาได้รับจากสโมสรเนี่ยน้อยกว่าภายนอกด้วยซ้ำนะครับแล้วเขาบอกว่าอันนี้สำคัญเลยนะครับเขาบอกว่าที่ตอน pre-season จำได้ไหมครับมันมีข่าวบอกว่าทำไมโรนัลโดเนี่ยไม่ยอมมาเข้าแคมป์ซ้อม pre-season กับเพื่อนร่วมทีมแล้วมันมีการบอกว่ามันเป็นเหตุผลเรื่องครอบครัวตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าโรนัลโดบอกว่าตอนนั้นเนี่ยลูกสาววัยสามเดือนของเขาที่ที่คลอดแล้วก็แฝดผู้ชายเสียเนี่ยนะครับลูกสาววัยสามเดือนของเขาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะในเดือนกรกฎาคมเขาเลยไปร่วม pre-season กับทีมไม่ได้นะครับขอจะอยู่กับครอบครัวได้ไหมอยู่กับลูกดูแลลูกก่อนนะครับแต่ดูเหมือนเขาบอกว่าที่มันทำให้เขาเจ็บปวดก็คือมีบางคนในสโมสรคงเป็นพวกระดับบริหารหรือว่าพวกมีอำนาจนะดาวคือสงสัยในตัวเขาว่าเฮ้ยจริงเหรอวะลูกมึงป่วยจริงเหรอวะไม่ใช่ว่าอ้างนะเพื่อที่จะไม่ไปแคมป์ซ้อมเพื่อจะได้หาเรื่องย้ายออกจากทีมหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกว่าโรนัลโดเนี่ยครอบครัวมาเป็นแบบหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยถ้ามาเหมือนแบบหาว่าเขาเอาครอบครัวมาอ้างโน่นนี่นั่นเนี่ยทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดแล้วก็ผิดหวังมากๆนะครับเรื่องต่อมานะเป็นเรื่องของโค้ชนะครับเขาบอกว่าโรนัลโดเนี่ยยังเคารพโอเล่นะแต่เขาไม่เข้าใจนะครับว่าไปเอาราฟรังนิกเนี่ยนะครับมาคุมทีมชั่วคราวได้ยังไงนะครับมีมีเป็นนี่เป็นคำพูดนะครับหลังจากที่พวกเขาปลดโอเล่นะครับพวกเขาก็ดึงผู้อำนวยการกีฬาราฟรังนิกนะครับเข้ามาซึ่งเป็นอะไรที่ไม่มีใครเข้าใจได้เลยนะครับเขาไม่ได้เป็นแม้กระทั่งโค้ชด้วยซ้ำนะการที่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ดึงเอาผู้อำนวยการกีฬามาเป็นโค้ชเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมนะที่เซอร์ไพรส์แต่ทั้งโลกก็เซอร์ไพรส์นะครับถ้าคุณไม่ใช่แม้กระทั่งโค้ชเนี่ยคุณจะมาเป็น boss ของแมนเต็ดได้ไงผมแทบไม่เคยได้ยินชื่อเขาด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โรนัลโดพูดถึงราฟรังนิกนะครับส่วนในเรื่องของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับอันนี้แรงอันนี้เป็นสิ่งที่แรงมากๆก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีความเคารพนับถือให้กับเทนฮากเพราะว่าทางเทนฮากเนี่ยไม่ได้แสดงความเคารพนับถือให้ผมก่อนนะครับถ้าคุณไม่เคารพผมผมก็จะไม่วันให้ความเคารพกับคุณนะครับก็จะไม่ respect คุณเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คุณก็ไปตัดสินเอาเองแล้วกันว่าใครไม่เคารพใครนะเพราะว่า ต้องบอกว่าในมุมของเทนฮากเนี่ยผมคิดว่าเทนฮากเนี่ยเข้ามาใหม่เขาต้องการทำให้ทุกคนอยู่ในมาตรฐานเดียวกันถ้าคุณไม่ได้มาเข้าแคมป์ช่วง pre-season มันก็เป็นธรรมดานะครับที่คุณจะไม่ได้ลงเล่นในช่วงแรกเพราะว่าคุณต้องปรับตัวเข้ากับระบบทีมใหม่คุณต้องเรียกความฟิตอะไรต่างๆนานา นะครับแล้วโรนัลโด้อย่าลืมนะโรนัลโด้ในเกม pre-season สุดท้ายเขาออกกลับบ้านไปก่อนเทนฮากเตือนนะครับก็มีการ ในเกมกับสเปอร์ก็มีโน่นนี่นั่นนะครับที่จะเปลี่ยนลงแล้วไม่ลงแล้วก็เข้าอุโมงค์ไปก่อนอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โรนัลโด้เนี่ยทำไม่ถูกทุกคนก็เห็นนะครับแต่เขาบอกว่าเทนฮากไม่ให้เกียรติเขาวันนี้เราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะถ้าการไม่ให้เกียรติหมายถึงว่าไม่ส่งผมลงหรือว่าเอาผมลงไปเป็นเป็นเพียงแค่ตัวสำรองอะไรต่างๆนานาหรือลงโทษอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเทนฮากเข้ามาใหม่เขาต้องจัดการให้ทุกคนอยู่ในมาตรฐานเดียวกันนะครับโรนัลโด้นะครับจะมองว่าตัวเองต้องได้รับการดูแลหรือว่าได้อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นอันนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับโอเคต่อมาครับเป็นเรื่องที่ตัดสินใจกลับมาอยู่แมนยูไนเต็ดนะบอกว่าผมตามใจหัวใจตัวเองแล้วก็เขาบอกว่าเอามือแปะที่หน้าอกนะเซอร์เล็กอ่าเซอร์เล็กบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้นะที่นายจะย้ายไปแมนซิตี้นะครับโรนัลโดบอกว่าผมก็เลยบอกว่าโอเค boss นะครับจำได้ไหมครับว่าก่อนที่จะเซ็นสัญญาแมนยูไนเต็ดคราวนี้มีข่าวว่าเขาจะย้ายไปแมนซิตี้นะแต่สุดท้ายเนี่ยมีข่าวว่ามีการล็อบบี้กันในโค้งสุดท้ายแล้วก็เซอร์เล็กเป็นตัวละครสำคัญซึ่งแสดงว่ามันเป็นความจริงนะครับบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเลยแมนซิตี้นะบอกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะคุณไปแมนซิตี้นะโดนะอะไรเงี้ยโดบอกโอเค boss ถ้าบอสบอกงี้ผมกลับแมนยูไนเต็ดก็ได้นะ ทำตามใจตัวเองเขาบอกงี้นะครับทีนี้มันมีเรื่องของที่ว่าเขารู้สึกว่าโดนสโมสรหักหลังนะครับเรื่องเรื่องนี้โอ้โหมันมองยากมากเพราะว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าโรนัลโดเนี่ยอยากจะย้ายออกก่อนในขณะที่โรนัลโดบอกว่าสโมสรเนี่ยอยากจะบีบเขาเพื่อให้เขาย้ายออกไปนะเขาบอกว่า เพียร์สมอร์แกนบอกว่าพวกเขาเนี่ยบีบให้คุณย้ายให้คุณย้ายออกใช่ไหมบอกว่าใช่ แต่ว่าไม่ใช่แค่โค้ชนะยังมีสองสามคนข้างบนนั้นน่ะระดับฝ่ายบริหารเนี่ยนะ ทำให้ผมรู้สึกว่าโดนหักหลังคือ betray นะครับแล้วเพียร์สมอร์แกนก็ถามว่าคุณรู้สึกว่าพวกเขาพยายามกำจัดคุณใช่ไหมนะโรนัลโดบอกว่าจริงๆผมไม่ควรพูดนะ บอกแต่ผมไม่แคร์หรอกผมว่าคนควรรู้ความจริงใช่ผมรู้สึกโดนหักหลังผมรู้สึกว่ามีบางคนเนี่ยไม่อยากให้ผมอยู่ที่นี่ไม่ใช่แค่ปีนี้แต่เป็นปีที่แล้วด้วยทีนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่ทุกคนที่ ต้องการโรนัลโดกลับมาเผลอๆโอเล่กุนนาโซชาก็อาจจะไม่ได้มีโรนัลโดอยู่ในแผนด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเบื้องบนอาจจะอะไรต่างๆอาจจะด้วยสถานการณ์ที่ถ้าคุณไม่เซ็นเนี่ยเขาไปอยู่กับซิตี้นะอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้ไปเซ็นโรนัลโดเข้ามานะครับก็ อาจจะเป็นจุด หนึ่งที่ทำให้แผนงานของโซชาเนี่ยมันมันพลิกผันไปนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบตามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับและแน่นอนว่ามันคงมีบางคนแหละที่ไม่เห็นด้วยกับ กับการที่โรนัลโด้กลับมาแล้วก็อาจจะอยากให้โรนัลโด้ย้ายออกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็มันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่มองต่างมุมกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเราต้องไปรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วมีตัวละครไหนที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับแต่อันนี้ครับข้อต่อมามันเป็นเรื่องที่โรนัลโด้อาจจะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้หลายประเด็นเนี่ยโรนัลโด้อาจจะพูดแล้วมันดูไม่เข้าหูนะแต่ประเด็นนี้มันเข้าหูมากๆครับโรนัลโด้บอกว่าสโมสรไม่มีการพัฒนาอะไรเลยนะครับในช่วงหลายปีผ่านมาบอกว่าตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอำลาทีมไปผมไม่เห็นการปรับตัวของสโมสรเลยนะไม่มี evolutionary นะไม่มี evolution นะครับการพัฒนาเป็นศูนย์นะครับ zero นะครับ ไม่มีคือ zero progression เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเฟอร์กี้อ่ะคือเขาเนี่ยคือเฟอร์กี้อ่ะป๋ารู้ดีกว่าใครว่าสโมสรน่ะไม่ได้อยู่บนเส้นทางที่พวกเขาสมควรอยู่ป๋ารู้ทุกๆคนรู้คนที่มองไม่เห็นในเรื่องนี้เป็นเพราะพวกเขาไม่อยากเห็นพวกเขาตาบอดนะครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสระว่ายน้ำจากุชี่แม้แต่ยิมแม้แต่เทคโนโลยีต่างๆห้องครัวเขาบอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เชฟยังเป็นคนเดิมเลยคือบอกว่าเขาเขารักพวกเชฟนะเชฟเป็นคนน่ารักเชฟเหล่านี้นะครับเป็นคนน่ารักแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเหมือนสโมสรน่ะเหมือนฟรีเหมือนหยุดเวลาเอาไว้ในตอนนั้นน่ะคือพูดง่ายว่ามันเหมือนแบบมึงไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาเลยจากเมื่อปี สองพันเก้า ตอนที่โรนัลโดย้ายออกไปนะซึ่งนั่นน่ะมันทำให้ผมเนี่ยประหลาดใจมากๆผมนึกว่าจะได้เห็นสิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับจากที่ผมบอกก่อนหน้านี้แหละว่าเช่นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องโครงสร้างต่างๆ facility ต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยโชคไม่ดีเพราะผมยังเห็นหลายๆอย่างนะเหมือนเดิมสมัยที่ผมยังอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีเลยมันทำให้ผมประหลาดใจมากนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่โคตรจริงนะครับมันมีข่าวมาตั้งนานแล้วที่ Eon Training Complex กับที่คาร์ลิงตันน่ะมันห่วยมันมันโบราณน่ะ ยิมโคตรเก่าสระว่ายน้ำโบราณไม่มีเทคโนโลยีระบบ nutrition ระบบอาหารนะครับ ทีมอื่นเข้าไปถึงไหนกันแล้วนะครับแม้แต่ยังอยู่ตรงนั้นยังอยู่ที่เดิมยังแบบเหมือนแบบเอ่ออารมณ์ เหมือนแบบมันยุคเก้าสิบอยู่เลยอะยิมมันยังเป็นยิมยุคเก้าสิบนะน้องเนี้ยแต่มันยุคสองพันยี่สิบไปแล้วครับเทคโนโลยีในการช่วยการฝึกซ้อมมีอะไรบ้างไม่มีคือแบบเบิร์ดเบิร์ดบ้านๆอ่ะซึ่งมันไม่ใช่นะครับคุณจะมาแบบเฮ้ยสปิริตนักสู้วิ่งอะไรมันอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วครับสโมสรอื่นที่งบประมาณน้อยกว่านี้นะครับสโมสรเล็กกว่านี้เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นความจริงนะครับถ้าโทษใครนะครับก็ต้องโทษฝ่ายบริหารครับเอ็ดวูดเวิร์ดและฝ่ายบริหารรับไปเต็มๆรวมถึงเบื้องบนนะครับเกลเซอร์รับไปเต็มๆอย่าลืมนะครับว่าคุณอาจจะไม่ได้สามารถควักเงินตัวเองมาช่วยในการซื้อนักเตะแต่ตามกฎ Financial Fair Play คุณสามารถควักเงินหรือว่างบประมาณส่วนตัวมาใช้ในการสร้างพวก Facility ต่างๆได้นะครับพัฒนาสนามซ้อมปรับปรุงสนามแข่งพวกนี้สามารถใช้เงินของเจ้าของมาช่วยได้นะครับต้องบอกแบบนั้นเลยแสดงว่าพวกเกลเซอร์และเอ็ดวูดเวิร์ดไม่ใส่ใจเรื่องเหล่านี้เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากๆและมันเป็นความจริงนะครับต้องบอกว่ามันเป็นความจริงที่น่าเจ็บปวดมากๆโรนัลโดมาก็คงช็อกเฮ้ยกูไปสิบกว่าปีกูกลับมา ไอ้ชิไอ้ยิมแม่งยังยิมเดิมเลยไอ้บาร์เบลดัมเบลที่กูเคยยกเมื่อปี สองพันเก้า มันยังมีรอยมือกูติดอยู่เลยมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเราเราไม่ช็อกเหรอฮะเราไปเผชิญเรอัลมาดริดมาเราไปเผชิญยูเวนตุสที่เขาแบบพัฒนาเทคโนโลยีการฝึกซ้อมอะไรต่างๆไปถึงไหนแล้วเขาประสบความสำเร็จกันไปถึงไหนแล้วกลับมาที่แมนยูใช่แม่งเชี่ยจักรยานลู่วิ่งแม่งอันเดิมอยู่เลยอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ไหวนะครับแบบนี้ก็ไม่ไหวเช่นเดียวกันนะครับนอกนั้นครับอีกอันนึงเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่นะครับสโมสรต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะเพื่อจะเพื่อกลับมายิ่งใหญ่อ่ะอันเนี้ยผมเข้าใจโรนัลโด้นะเพราะเขาคือ เขาต้องเป็นที่สุดอะมาแล้วมึงต้องสุดดิวะมาเห็นยิมแบบแย่ๆนักเตะบางคนทัศนคติแย่ๆมึงรับไม่ได้วะแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะมีเป็นแบบพูดง่ายว่าคืออีโก้สูง self-center คือทุกคนต้องแบบล้อมรอบกูอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเนี่ยเขาก็เต็มดอกเหมือนกันไงโรนัลโด้เพราะนั้นเนี่ยเขาเขาคงเซ็งอ่ะแล้วก็เขาบอกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็เขาอ้างคำพูดของปิกัสโซนะครับปิกัสโซกล่าวไว้ว่าคุณต้องทำลายมันเพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับจริงๆแล้วปิกัสโซบอกว่าทุกการสร้างสรรค์นั้นมันต้องเริ่มด้วยการทำลายซะก่อนนะครับ เขาบอกว่าถ้ามันเริ่มต้นที่ตัวผมแล้วก็สำหรับผมมันไม่มีปัญหาเลยเลยนะผมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรักแฟนๆ พวกเขาสนับสนุนผมโดยตลอดนะถ้าพวกเขาต้องการทำให้มันแตกต่างออกไปเนี่ยต้องเปลี่ยนหลายๆอย่างเลยล่ะนะครับคือที่โรนัลโดบอกว่าถ้ามันเริ่มจากตัวผมก่อนเนี่ยผมไม่มีปัญหาเลยหมายความว่า ถ้าสมมุติว่าคุณจะตัดผมออกจากทีมหรือทำให้ผมแบบทำลายผมอะกำจัดผมออกไปแล้วสโมสรเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วมันมันประสบความสำเร็จผมโอเคแต่ไม่ใช่ว่ากำจัดผมแล้วคุณไม่ทำพระแสงของเงาอะไรเลยไอ้อย่างเงี้ยมันน่าเจ็บปวดนะครับในมุมมองของโรนัลโดแต่ถ้าคุณกำจัดผมและเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องโอเค ผมไม่มีปัญหานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โรนัลโดบอกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าแฟนๆควรรู้ความจริงนะครับผมต้องการสิ่งที่สุดให้สโมสรนี่คือเหตุผลที่ผมมาอย่างแมนเชสเตอร์แต่คุณมีหลายอย่างข้างในนั่นข้างในนั้นที่มันไม่ได้ช่วยนักเตะเลยนะครับไม่ได้ช่วยพวกเราเลยในการที่จะไปสู่ระดับท็อปอย่างซิตี้ลิเวอร์พูลหรือแม้แต่ตอนนี้อาร์เซนอลนะครับสโมสรระดับแมนยูไนเต็ดเนี่ยระดับ dimension ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยควรจะอยู่ระดับ top three ในความเห็นผมนะและโชคไม่ดีที่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับนั้นเลยนะครับอืมอันนี้เป็นสิ่งที่โรนัลโดพูดแม้ว่ามันจะมันจะดูแบบโลกสวยดูแบบโอ้โหพระเอกเหลือเกินแต่มันเป็นความจริงนะครับข้อนี้นะครับส่วนเรื่องของแฟนๆครับโรนัลโดก็ยังอ้อนแฟนนะบอกแฟนๆคือสิ่งสำคัญที่สุดในฟุตบอลนะคุณเล่นเพื่อพวกเขาพวกเขาอยู่เคียงข้างผมเสมอนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมลงสนามเนี่ยเมื่อผมเดินไปตามท้องถนนเนี่ยแฟนๆจะเข้ามาหาแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่ผมได้ทำให้กับฟุตบอลแฟนๆนั้นสำหรับผมคือทุกสิ่งทุกอย่างนะนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงให้สัมภาษณ์ครั้งนี้เพราะผมคิดว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดความในใจผมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงเวลาที่ถูกนะ โอเคและแน่นอนครับเรื่องของครอบครัวโรนัลโดบอกว่าครอบครัวคือทุกอย่างสำหรับผมมันยิ่งสำคัญเข้าไปอีกกับสิ่งที่เราต้องเผชิญในช่วงปีนี้นะครับหมายความว่าโอ้โหมัน มันทั้งถาโถมเข้ามาทุกทางเลยเรื่องฟุตบอล เรื่องลูกนะครับเพราะนั้นเนี่ย ครอบครัวคือสิ่งยึดเหนี่ยว ที่ดีที่สุดของโรนัลโดในช่วงเวลาแบบนี้นะครับเพราะนั้นการที่คุณไปแตะไป ไปพูดเรื่องครอบครัวเขาในแง่ลบอะโรนัลโด้เจ็บปวดแล้วก็รับไม่ได้นะครับ ทีนี้ครับเรื่องของเวนรูนี่เวนรูนี่พูดแรงไงแกรี่เนวิลบ้างลิโอบ้างอะไรต่างๆนานาพูดถึงโรนัลโด้ในช่วงเวลานี้เวนรูนี่ก็พูดบอกว่าเฮ้ยจริงๆโรนัลโด้คุณก็ทำไม่ถูกนะที่แบบว่าเดินเข้าห้องแต่งตัวคุณควรจะก้มหน้าก้มตาทำงานหนักไปซะดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็วิจารณ์ค่อนข้างตรงไปตรงมาตามสไตล์รูนี่ครับ โรนัลโด้ก็บอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงวิจารณ์ผมได้แย่มากนะครับแรงๆมากเลยนะครับบางทีอาจจะเป็นเพราะเขาเนี่ยเลิกเล่นไปแล้วส่วนผมเนี่ยยังคงเล่นอยู่ในระดับสูงนะครับผมจะไม่บอกว่าผมดูดีกว่าเขาหรอก which is true ทั้งที่มันเป็นความจริงอะนะโอ้โหแบบมีการแบบคนฟังบางทีก็ส่ายหัวนะโรนัลโดอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นก็คือโรนัลโดแหละนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งอะที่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 เป็นตัวตนของเขานะครับทีนี้ถ้าจะสรุปนะครับคือต้องบอกว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะครับทุกอย่างมันต้อง evolve มันต้องแบบมันต้องวนรอบตัวเขาอะหมุนรอบตัวเขานะครับแม้ว่าในแง่หนึ่งเขาจะเป็นแบบผู้ชนะนะครับต้องการสิ่งที่สุดเมื่อไหร่ที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับแต่ในบางครั้งตัวของเขาเนี่ยก็ต้องยอมยืดหยุ่นบ้างเขาต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อ ถึงณจุดนี้ของของเส้นทางอาชีพแล้วโดยเฉพาะเมื่อเขาไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถเรียกร้องให้เขาเนี่ยจะต้องเป็นตัวหลักเป็นตัวจริงอยู่ตลอดเวลาได้นะครับ คุณเนี่ยจะต้องยอมรับในบางสถานการณ์เช่นเดียวกันเช่นคุณอาจจะต้องเป็นตัวสำรองในบางครั้งที่คุณซ้อมไม่ดีหรือคุณผลงานไม่ดีหรือร่างกายคุณไม่ฟิตหรือคุณอาจจะขาดซ้อมคุณต้องยอมว่าคุณต้องโดนลงโทษคุณต้องโดนเอ่อเป็นตัวสำรองทั้งที่แบบบางทีมันเป็นช่วงท้ายเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าโรนัลโด้ลดอีโก้ลงมาได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับเพราะผมเชื่อว่าจริงๆแล้วแฟนบอลก็ยังมีจำนวนมากที่ยังรักโรนัลโด้อยู่แต่เมื่อเขามาให้สัมภาษณ์แบบนี้มันไม่สวยเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะตอนนี้นะครับมันเป็นเพียงแค่ trailer เท่านั้นเองถ้าเราได้ดูตัวเต็มเนี่ยนะครับในวันพุธกับพฤหัสเนี่ยเราอาจจะได้เห็น context เราอาจจะได้เห็น บริบทอื่นๆนะครับอาจจะได้เห็นคำพูดที่มันยาวกว่านี้อ่าอาจจะเคลียร์อะไรมากกว่านี้ก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามครับเพียงแค่นี้มันก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยผิดหวังแล้วก็รู้สึกแย่มากๆแล้วนะในบางส่วนบางมุมนะครับก็คิดว่าเขาจะอาจจะเสียฐานแฟนบอลเฉพาะแฟนแมนยูไนเต็ดไปไม่น้อยเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้หรอกครับมันมันเป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วที่จะทำนะแล้วก็ ก็ว่าไม่ได้ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินกันเอาเองนะครับแต่ว่ามันก็มีคำหนึ่งที่ที่ ที่ผมคิดว่ามันก็สะท้อน สถานการณ์ของโรนัลโดในตอนนี้ได้พอสมควรนะในภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight จำได้ไหมครับที่ฮาร์วีย์เดนไอ้ที่โดนระเบิดแล้วเป็นหน้าบากพูดกับแบทแมนนะครับพูดกับแบทแมนนะครับฮาร์วีย์เดนเนี่ยเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่านี่ you either live a hero or you stay long enough to see yourself become the villain นะครับ คุณเนี่ย ไม่จากไปอย่างฮีโร่ คุณก็คงอยู่นานเกินไปนะครับนานเพียงพอจนเห็นตัวเองได้กลายเป็นวายร้ายแทนนะครับนี่อาจจะสรุป สถานการณ์ของโรนัลโด้ในตอนนี้ได้เลยนะครับเมื่อคุณอยู่นานเกินไปบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณสถานการณ์บางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณและบริบทรอบด้านสังคมรอบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันอาจจะมองคุณเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากฮีโร่ก็อาจจะกลายเป็นผู้ร้ายได้เลยนะครับนี่คือคริสเตียโน โรนัลโด้กับบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้กับ Piers Morgan นะครับก็ลองติดตามกันดูเดี๋ยวถ้าพุธพฤหัสเนี่ยมันมี เป็นเวอร์ชั่นเต็มยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับกับ Football Story by Sunday วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ